ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ วันนี้อัปเดตนะครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ใกล้ๆสงกรานต์อีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามได้เลยนะครับ เครื่องโครงลงต้อนรับสงกรานต์นะครับ เพียบเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ สินค้าตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ โครงน่าจะมีประมาณ สองร้อย กว่าตัวแน่นอนนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับ รถอีแตนรถปั่นนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ก็จะสรรหาสิ่งดีๆ ราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับ ก็จะไม่มีที่จอดแล้วนะครับ รถเข้าออกแทบไม่ได้แล้วนะครับ ลูกน้องก็จัดประกอบล้อนะครับ ทำงานกันใหญ่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ ใครสนอกสนใจเครื่องโครงนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ พ่อค้าสุโขทัยนะครับเนาะก็มาขอตัดโครงไปก็หลายตัวนะครับ ก็พี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับ วันนี้ก็เฮียใหญ่ใจดีนะครับแถวพางกระต่ายนะครับ ก็จัดไปสองชุดนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนช่องรถไถคนจนนะครับ หรือจะเป็นในด้าน รถเข้าล่องสวนนะครับ เอฟ ซี นะครับ รถเข้าล่องสวนนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีหกเกียร์นะครับ หกเกียร์เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องเลยนะครับ เครื่องติดเลยนะครับ มีที่ปั่นด้วยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมมีที่ปั่นด้วยนะครับ ของของญี่ปุ่นนะครับเนาะของญี่ปุ่นนะถ้าพี่ชัยจำไม่ผิดนะ ของญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสิบแรงนะครับ สิบแรงของ น่าจะเป็นของสิงห์พยองนะครับสิบแรงนะครับ สวยๆเลยนะครับรถพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้ทั้งเครื่องทั้ง ตัวไปปั่นเข้าล่องสวนอะไรได้เลยนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านเครื่องนะครับ เครื่องคูปต้า อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ จะหาเครื่องหาโครงไว้ดึงน้ำนะครับ มาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพี่ชัยจะพาไปดูข้างนอกนะครับ ตอนนี้ลูกน้องก็จัด ไถล้อนะครับ ดันเข้าอู่นะครับ เข้าร้านนะครับ น่าจะเป็นในด้านเครื่องด้านโครงนะครับ โครงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีให้เลือกให้ชมอีกเยอะเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสิงห์สยามโครงสยามแทรกเตอร์นะครับ จะเป็น อี ที เก้าห้า นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงสยามนะครับสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับล้อยางใหม่กระทะใหม่คู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับ แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับตัวสีเขียวๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้าน เอ็ม หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับตัวนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัท ทันเดอร์นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ไดสตาร์ทนะครับตาสีฟ้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านรถปั่นนะครับ ของสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้รถสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับกับผานไถนะครับ กับผานไถนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเลยนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับเครื่องดีนะครับไม่มีไอเลยนะครับขับดีนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับหรือจะมาลองขับได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับหรือช่องรถไถคนจนนะครับ มีสิ่งดีๆราคาถูกๆมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกวันนะครับเนาะก็มาเลือกชมได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านแชมป์นะครับแชมป์สองแปดสี่ power นะครับเป็นเครื่อง เครื่องสามสูบนะครับแชมป์สามสิบแรงเรานี่แหละนะครับเนาะสองเพานะครับ แชมป์สองเพานะครับ เอฟ ซี นะครับแชมป์สองเพาเลยนะครับ ตัวนี้มีโรตารี่นะครับโรตารี่สวยๆนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลังคุงหลังคาพร้อมนะครับโรตารี่สวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ สัญลักษณ์นะครับ เครื่องเครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับติดกับไฟแดงไฟงามนะครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี เครื่องโครงเยอะเลยนะครับร้านพี่ชัยนะครับจัดจัด มา ตอนรับสงกรานต์เลยนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ เครื่องโครงราคาถูกๆนะครับ โครงน่าจะมีประมาณร้อยสองร้อยตัวได้นะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับรถอีแตนสวยๆเลยนะครับรถอีแตนใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้ยาวเก้าศอกนะครับกระบะสวยเปิดข้างได้หมดเลยนะครับหน้าตัดห้าเกียร์ slow ปลายไอ้ slow แยกนะครับ ห้า speed นะครับ เห็นไหม slow สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชัยแกะเครื่องลงแล้วนะครับเหลือแต่ตัวนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถสวยๆยังใหม่อยู่เลยนะครับ เอฟ ซี มาเลือกชมได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนหน้าตัดนะครับ สโลเหมือนกันนะครับยาวเก้าศอกนะครับพื้นเรียบนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้มีทะเบียนนะครับพี่สันชอบนะครับมีทะเบียนเนี่ยพี่สันชอบเลยนะครับ ว่า ชอบเพราะอะไรสิเพราะมันเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับพี่ชัยยังชอบเลยนะครับไม่ว่าพี่สันชอบพี่ชัยก็ชอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีแตนสี่สูบนะครับเครื่องอีซูซุนะครับเครื่องอีซูซุนะครับตัวนี้สโลนะครับคอกสวยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นอีแตนชัยภูมินะครับอีแตนชัยภูมิสวยๆเลยนะครับเพลาลอยนะครับมีสโลนะครับคอกสวยคอกใหญ่นะครับ ตัวนี้เฉพาะตัวพี่ชัยก็ให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฉพาะเครื่อง แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับวันนี้อัปเดต วันศุกร์ที่เจ็ดนะครับ เมษายนนะครับก็จะใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ เอฟ ซี ก็จะไปเที่ยวไหนกันดีนะครับเนาะพี่ชัยยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปเที่ยวไหนดีนะครับสงสัยจะอยู่ขายของอยู่เนี่ยแหละครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี โทรมาบอกว่าเอ๊ะพี่ชัยสงกรานต์เนี่ยปิดหรือเปล่าบอกพี่ชัยก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนตอนแรกตั้งใจว่าจะไปเที่ยวลาวนะครับ ก็ความตั้งใจว่าอยากไปเที่ยวลาวสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับ แต่ ทำงานไม่มีคนขับ <laughs> พี่ชัยขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แล้วครับ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกเสียงทุกสายเลยนะครับเออพี่ชัยจะบอกอย่างหนึ่งนะครับซื้อเครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ โครงบิวนะครับพี่ชัยรับประกันให้สิบห้าวันนะครับ เอฟ ซี เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ในภายสิบห้าวันถ้ามีมีมันเสียหรือมีปัญหาอะไรนะครับ เอฟ ซี เข้ามาเคลมที่ร้านได้เลยนะครับ แต่ต้องเก็บใบบิลร้านไว้ดีๆนะครับเนาะ หรือจะเป็นในด้านเครื่องนะครับอย่างเครื่อง อี ที เก้าห้า อี ที แปดศูนย์ เนี่ยนะครับเนาะมันเป็นเครื่องที่หลุดจำนะครับ หลุดจำนำนะครับตอนนี้ก็พี่ชัยก็ขายตามสภาพนะครับ เอฟ ซี เข้าใจกันด้วยนะครับ อย่างเครื่องคูโบต้า อี ที แปดสิบ เนี่ย อี ที แปดสิบ นิ่มๆเนี่ยพี่ชัยขายตัวละหมื่นนะครับคือตามสภาพนะครับเข้าใจกันด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับเก้าสิบห้าตัวละหมื่นสี่คือตามสภาพนะครับแต่พี่ชัยการันตีได้เลยว่านิ่มทุกตัวนะครับเนาะ ก็เข้าใจตรงกันนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องบิ้วนะครับเครื่องบิ้วเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ พี่ชัยมีรับประกันให้เลยนะครับมีปัญหาอะไรลากมาหาพี่ชัยเลยนะครับพี่ชัยไม่มีนโยบายที่จะไปหาลูกค้า ถึงบ้านนะครับ มีอะไรเข้ามาหาพี่ชัยนะครับมาคุยกันที่ร้านนะครับเนาะพี่ชัยอยากจะ อยากจะอะไรดี เอฟ ซี <laughs> พี่ใจก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเนาะ ก็อยากจะ ซาวเสียงดูนะครับเนาะว่าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับบริการเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับจาก เด็กไม่มีอะไรนะครับเนาะสู้ชีวิตได้ถึงขนาดนี้ก็ พี่ชัยก็โอเคอยู่นะครับเนาะก็ สู้นะครับเนาะเราเกิดมาไม่มีอะไรเลยนะครับ ชีวิตพี่ชัยก็ลำบากมาเยอะนะครับเนาะก็ ผ่านความลำบากมา มากเลยนะครับเนาะ กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ พี่ชัยก็จะทำดีที่สุดนะครับเท่าที่พี่ชัยจะทำได้นะครับเนาะ ก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี กันนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ สงกรานต์นี้ก็ พี่ชัยก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เอฟ ซี พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่สันจะมานะครับแล้วก็พี่เอก็มานะครับเนาะก็พี่ชัยก็เลยไลฟ์ก่อนเลย <laughs> ไลฟ์ให้ เอฟ ซี ดูก่อนเลยนะครับว่าร้านทวีชัยเจริญยนต์มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับเนาะ ก็ พรุ่งนี้ก็ได้เจอกับพี่สันกับพี่เอนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับช่องรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ